ข้างหน้านะครับ
ชื่ออยู่นี่เจ้าค่ะ
เดินเลยนะครับเดินเลย อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุต ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสา นังพุทโธ ภะคะวาติสวาคาโต ตาธัมโม สันทิฏฐิโก
สีแดงนี่คืออะไรอ่ะ
<laughs>